อ่ะ จากโหนกระแสเมื่อเช้านะ จากได้ฟังข้อคิดเนาะ พระพุทธศาสนานะ ยังไงก็มั่นคงศักดิ์สิทธิ์เสมอ คนที่ทำเสียก็คือคนที่สร้างบาปก็คือนะ พระที่สึกขึ้นมาที่ตัดกิเลสจากตัวเองไม่ได้ ก็ต้องรับกรรมไปณวันนี้เนาะ ก็คือกรรมเป็นของเขา เขาทำรับไปนะ สิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นวิกฤตโอกาส ได้เห็นนะคะ เป็นภาพที่ได้เห็นนะ ได้กวาดล้างพระที่ไม่ดีบอกอย่างนี้เลยนะคะ ที่ยังรักษาศีลไว้ไม่ได้ออกไปนะคะ ก็มีทั้งข้อดีข้อเสียเนาะ แต่ตอนนี้มาดูแล้วนะคะ โอ้ย คุมตัวสีกาก๊อปเข้ากองปราบ เจ้าตัวคอตกไร้เรี่ยวแรง ไม่ตอบปม เพราะพระชั้นผู้ใหญ่ต้องสึกไปหลายรูป บิ๊กเต่าเตรียมสอบปากคำด้วยตัวเองนะคะ ก็ดูไปเนาะ ทำผิดแล้วเจริญรุ่งเรืองเนี่ย แบบว่ากำลังแบบเนาะ ไม่มีใครจับได้ ก็เหลิงไง เหลิงจนลืมนะ ลืมสุดท้ายหลุด หลุดก็ออกแดง แดงก็ออกมาเป็นข่าว ให้กับทุกคนได้ชื่น ได้ชมนะ ได้ยอมรับว่านี่แหละคือคนเนาะ มนุษย์ขี้เหม็น เกิดขึ้นได้เสมอ ถ้ายังมีกิเลสอยู่ในหัวใจพี่น้องคะ บอกเลยยายจ๋าก็ยังพูดเสมอว่า พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะ พระศรีรัตนตรัยเนาะ กับสิ่งที่เรายึดมั่นถือมั่นนะคะ ในจิตใจเราปกปักรักษาเราอยู่แล้วนะ คนที่เสียก็คือคนคนนี้นะคะ ผู้ที่สร้างกิเลสเนาะ ให้หม่นหมอง แต่ยังไงยังไงนะคะ ศาสนาก็ไม่มีวันหม่นหมอง มันอยู่ที่คน สุดท้ายคนคนนั้นสร้างเวรกรรมอะไรไว้ ก็ต้องรับกันไป เอ้า จับสีกาก๊อปแล้วก็ต้องเคลียร์บรรดานะ พระที่สึกมาด้วยนะ เมื่อวานได้ข่าวว่ารองทางพิจิตรว่าไม่ผิดจะไม่สึก แต่วันนี้ได้ข่าวว่าสึกแล้ว อาตามกันไปพี่น้องขา ปมเรื่องพระก็มีมานาน แต่สีกาก๊อปก็คือว่า โอ้โห สุดยอดหญิง กวาดล้างนะ ได้ไม่น้อย 5,000 วิดีโอเนี่ยเนาะ แล้วแคตตาล็อก 108 องค์เนี่ย ออกมาหมดหรือยัง ยังตามอยู่นะ ยังไงยังไงก็อย่าให้ตกข่าวนะคะ พี่น้องค่ะ <laughs> กวาดล้างออกมาให้หมดนะคะ อย่าเก็บไว้ เฮาก็อยากกราบพระที่บริสุทธิ์แจ่มใสด้วยหัวใจที่แท้จริงนะคะ เงินทองทุกบาททุกสตางค์ชาวบ้านเนาะ ญาติโยมทำมาหากินนะคะ รับจ้างแลกด้วยแรงมาเหงื่อมานะคะ เพื่อที่จะทำบุญทำทาน ณ ขณะนั้น บาทหนึ่งสลึงหนึ่งก็แลกมาด้วยแรง แต่ถ้าหลักการกฎหมายนะ กวาดล้างในสิ่งไม่ดีผ่านพ้นออกไปได้หมด ก็จะเป็นบุญใหญ่หลวงให้กับพระศาสนาของไทยแลนด์นะ ของเมืองไทยเราเนาะ โอ้ย สาธุบุญนะคะ อ่ะ พินิจพิจารณาเอา นี่คือความคิดของยายนะคะ เนาะ แต่ว่าไม่ว่าทำอะไร นะคะ ตั้งแต่เราอธิษฐานทำ เราก็ได้บุญแล้ว คนไหนที่จะไปสร้างบาปต่อ ไม่ว่าพระองค์ไหนเนาะ ถ้าเขาเอาไปต่อยอด เราก็ได้บุญสองต่อ ท่านก็ต่อยอดบุญ แต่ถ้าใครพระองค์ไหนเอาไปทำในสิ่งที่ไม่ดี มันก็เป็นกรรมของเขา ไม่ใช่ของพวกเราชาวญาติโยมเนาะ ประชาชนอย่างพวกเราเด้อ เฮาได้บุญตั้งแต่เฮาอธิษฐานแล้วพี่น้องคะ สาธุ